มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเยานะคะ เดี๋ยววันนี้เยาจะพาไปปลูก ขมิ้นนะคะขมิ้นชัน ที่ นี่ ที่สวนกาแฟเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องได้ตัดหญ้านะ วันนี้ก็เลยต้องมา เดี๋ยวเรามาปลูกรอช่วงที่กาแฟยังไม่โตนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยจ้านี่จากขมิ้นที่เยาบอกนะคะ ได้มา นี่เท่านี้ เดี๋ยวเยาจะเอาไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เยาปลูกเป็นปลูกผักสวนครัวแล้วก็ปลูกข้าวโพดไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปลูกฝั่งโน้น เดี๋ยวเยาจะพาข้ามไป ข้าม ลำห้วยตรงนี้ไปนะ อันนี้ห้วยหลวง ลงมาเลย โอเค โอ้โห ลุยน้ำไปเลยนะจ๊ะทุกคน นี่มีคนเขามาส่องปูด้วยนะ ตอนกลางคืน ดูเขามาส่องปู ที่นี่ด้วย เรามาถึง ข้างบนสวนกาแฟอีกที่หนึ่งแล้วนะทุกคนนี่ ตัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ยกข้ามคลองตรงนี้มานะ มันเป็นลำห้วยนะคะทุกคนนี่เมื่อคืนน่าจะมีคนมาส่องปูด้วยตรงนี้ หรือว่ามาก่อนหน้านั้นแล้ว ดูบรรยากาศวันนี้อากาศหนาวเย็นมาก นี่ เยาเองก็เป็นหวัดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมา ปลูกเดี๋ยวเราจะปลูกตรง ระหว่างแถว แบบนี้นะ ตรงกลางร่องตรงกลางนะคะ โอเค ไปปลูกกาแฟกันเลยจ้ะ เอ้ยไปปลูกขมิ้นปลูกขมิ้น นี่ทุกคนเห็นไหม นี่เดี๋ยวจะหักแบบนี้นะนี่แบบนี้เป็นหนึ่งต้น แบบนี้หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ด้วย นี่ แล้วก็ใส่ทีละแถว นี่ ไอเดี๋ยวจะหักมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีเป็นแง่งแบบนี้เลยนี่หัก เป็นอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่หลุมละอันหลุมละอันหลุมละอันนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ แบบนี้เลยนะทุกคนเราขุดมาอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก็วางอย่างนี้เลยนี่ วางแบบนี้เลยค่ะนี่ แล้วก็ กลบเลย เดี๋ยวเราจะทำต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน ทำต่อไปแบบนี้จนมันเสร็จเลย ไปหนึ่งร่องจนสุดไปทางโน้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาขมิ้น ลงไปวางแล้วเราก็ลองกลบดู ว่าวันนี้จะได้สักกี่แถวเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ นี่แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะหักแบบนี้นะนี่หักอย่างนี้ค่ะ นี่อันนี้ ต่อหนึ่งหัวนี่ เราก็จะได้หลายๆหัวเลย อันนี้เดี๋ยวหักได้อีก อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลงไปก่อนอย่างนี้ อย่างนี้นะคะนี่ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่เอาไปใส่อย่างนั้นเลย นี่ อันนี้ได้อีกหนึ่งหัว นี่ได้อยู่ อันนี้จริงๆอยากหักก็หักได้เลยนี่เห็นไหม อ้าวนี่เดี๋ยวเราหักไปอีกนะนี่ โยนลงไปเลย นี่ เสร็จแล้วก็กลบเลยค่ะ อ้าวนี่ใช่ไหม ลงไปแล้วกลบไปเลย เดี๋ยวเขาก็งอกค่ะแบบนี้เราจะปลูกแบบนี้แหละ เหมือนเขาปลูกขิงเลยเขาปลูกขิงเขาก็น่าจะปลูกแบบนี้แหละ อ้าวรอบนี้เราขุดเป็นแถวแล้วก็ใส่แบบนี้เลยอย่าใส่ไปแล้วนะทุกคน นี่เอาขมิ้นใส่แล้วเราก็กลบเลย กลบแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นแถวเป็นแถวไปเลย อันนี้ นี่ แบบนี้เหมือนจะง่ายกว่าใช้มือ ง่ายกว่าใช้มือนะแบบเนี้ย โอ้โหอากาศเย็นจริงๆเลยวันเนี้ย นี่ แล้วก็กลบไปเลยนี่จ้ะ ได้2แถวแล้วนะตอนนี้เราคิดว่าน่าจะเหลืออีก1แถว เดี๋ยวต้องขุดอีก1แถว เร่งมือเหมือนฝนจะตกเดี๋ยวจะต้องรีบกลับบ้านแล้ว เมื่อวานกลับไปก็ไม่ทันฝนทุกคน เป็นหวัดเลย นี่ สุดแล้ว เดี๋ยวเราทำอีก1แถว น่าจะได้อีกแถวหนึ่งเอาทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเราปลูกขมิ้นเสร็จแล้วมีแถวยาวทั้งหมดเนี่ย1 2 3 3แถวยาวมีอยู่3แถวยาวแล้วก็2แถวสั้นแล้วก็อีกนิดนึงนะโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่คือครั้งแรกที่เราปลูกขมิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวก็ยังไม่เคยปลูกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ผลผลิตจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันจ้าโอเคบ๊ายบาย